เนี่ยต้นเตี้ยๆนั่งยอดเต็มเลย เราทำได้ป๊อบปี้วิถีชนบท สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พาเพื่อนมาเดินเลาะป่านะคะ ไม่รู้จะได้ผักหวานหรือได้ลูกยางหรือได้อะไรก็ไม่รู้เราก็จะเลาะๆไปเรื่อยๆเขาบอกว่าผักหวานแตกยอดอยู่แต่ไม่รู้จะได้ไหมนะคะ เราจะไปเลาะป่ากันค่ะวันนี้ลมดีมากเลยอากาศ 23 องศานะคะเพื่อนๆ เรามากลางทุ่งแต่ก็ต้องใส่แมสอยู่เหมือนเดิมนะคะ บักยางอยู่ทั้งสวรรค์สันฟ้าพี่น้องเอ้ยจังได้สิกินได้เนี่ย
มื้อนี้เฮาก็พาเพื่อนๆมาเดินเลาะป่าชุมชนของหมู่บ้านเด้อค่ะ มาหาเก็บบักยางบางบ้านก็จะเอิ้นบักตุ่มกุยตุ่มกุยนี่ล่ะถ้าข้อยจำบ่ผิดทางแถวบ้านพี่น้องทางจังหวัดสุรินทร์น่ะเพิ่นจะเอิ้นบักตุ่มกุย ทางแถบบ้านข้อยก็จะเอิ้นบักยางเด้อค่ะ กำลังเริ่มสุกอะค่ะหน่วยเขียวก็หลายอยู่เป็นป่าชุมชนก็เลยเลาะๆหาเบิ่งว่าจักสิได้ผักหวานหรือจักสิได้บักยางไปกิน
บักยางยังบ่สุกเลยมาเลาะป่าเบิ่ง ลูกเต็มเลยค่ะ ป่าบักยางเครือบักยาง เลยยังบ่สุกเลย
ไปเลาะเบิ่งว่าเห็ดออกหรือเปล่าค่ะ ป่าชุมชนเป็นแหล่งที่ ชาวบ้านในหมู่บ้าน มาหากินหาอยากในป่านี่ค่ะ มื้อนี้ก็ให้น้องชายเป็นคนสอยบักยางให้ค่ะเนื่องจากข้อยแบกไม้ไผ่บ่ไหวแบกไม้สาวบ่ไหวมันหนักเกินค่ะ <laughs> น้องชายก็เซาตั้งแต่สิเขินกล้องอยู่เรื่อย ป่าชุมชนตรงนี้อะค่ะเป็นป่าที่ยังคงความอุดมสมบูรณ์มากอยู่นะคะ มีทั้งต้น ยางนาต้นยางต้นพะยอม ต้นค้อต้นก่อค่ะหน้าเห็ดออกชาวบ้านก็จะพากันมาหาเก็บเห็ดไปแกงไปเฮ็ดกับข้าวกันค่ะ หน้านี้ก็จะมีบักยางหรือบักตุ่มกุยนี่แหละค่ะแล้วก็ผักหวานค่ะ
ไปร่วมทิ้งแล้ว
เดี๋ยวเราสอยบักยางแล้วเดี๋ยวเราก็จะเลาะป่าไปเก็บผักหวานนะคะ
ก็ไม่เหมาะสำหรับสอยลูกนี้
ระหว่างทางที่เดินผ่านมาเนี่ยค่ะก็จะเห็นพวกเห็ดเผาะที่มันแก่แล้วอยู่ตามพื้นดินอยู่นะคะ
เบิด
ในหน้าอีกจักประมาณจัก2
ซอยบักยาง
เดือนที่หน้าเห็ดออกนะคะจะมีพวกเห็ดกอแดงเห็ดไข่เห็ดระโงก
ใบมันยังไม่
นี่
นะคะในป่านี่
ผักหวานนี่เขาเก็บอย่างนี้
ใบมันยังไม่บานเลยเดีย
เขาจะเก็บเล็กๆอย่างเงี้ยแหละ ผักหวาน
แล้วไปกินอะไรมันเล็กๆไม่มีใบโอ้นู่นไงนู่นไงกิ่งข้างในนั่นไงนี่ไอ้ถัดมาข้างหน้านี่แหละ
นี่
นั่นแหละ ได้อย่างนั้นสิ เออ อันนั้นไม่ <laughs> ยังไม่แตกใบเลย
นี่ หวาน
โอ้ย เอา
หวานหวาน
ผักหวาน
ผักหวานหมด มันก็กิน
เออ น่า ยอดอย่างนั้นแหละ น่ากินหน่อย เห็นผักหวานแล้วก็คิดถึงไข่มดแดงนะคะเนี่ย <laughs>
เนี่ยมันต้องมี เอาตะกร้ามาสอยไข่มดแดงด้วย
มันเป็นนางแล้วอ่ะ มันไม่เป็นไข่อ่ะ แต่ก็ ลูกอีหยังนี่ <laughs> ผู้ใดหูแน่บอกแน่ <laughs> โอ้ย เสียงลมพัดตึ้งตึ้งตึ้งเลย โอ้ อุ้ย อุ้ย มันน่าย่านแท้ ฟ้าไปเป็นหัวหัวเลย นี่ต้นผักหวาน แต่บ่ไข่มียอดอ่ะ คนมาเก็บกันหลาย ก็เลยจะบ่ไข่ได้เลย ผักหวาน ผักหวาน ป่าผักหวานทั้งนั้นแหละนะ แต่ว่าบ่ไข่มียอดอ่ะ <laughs> บ่ทันหมู่เพิ่น <laughs> เจ้าของหลาย ยอดผักหวานซ้ำนี่เก็บได้อยู่บ่พี่น้อง โอ้ย ลมแฮง เก็บได้อยู่บ่ยอดซ้ำนี่ เขาเก็บกันยอดซ้ำใด ผักหวานค่ะ ผักหวาน นี่ แหม ลมเนาะ แต่สิพัดไป ผักหวานป่า เนี่ยค่ะ รอบๆบริเวณเนี่ยเป็นป่าผักหวานหมดเลยค่ะ แต่ชาวบ้านก็จะมาเก็บผักหวานไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกัน ป่าชุมชน ป่ายังอุดมสมบูรณ์ ผักหวานหลาย เนี่ย ต้นเตี้ยๆ นึงยอดเต็มเลย นี่จะได้เก็บ โอ้ ผักหวานไปกินข้าวเช้าแล้วบัดนี้ มาเลาะป่าบ่ทันได้กินข้าวเช้ากันอยู่ อู้ นี่แล้วเราก็จะได้ลูกยางไปกินเด้อค่ะ กับผักหวาน เช้านี้เราก็จะพอแล้วค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นำเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอลาพี่ลาน้องแค่นี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ย หน่อไม้ออกหน่อเด้อ เออ